บทที่สอง อุบายโกศลปริวรรตว่าด้วยความฉลาดในอุบาย หนึ่ง สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงไม่อาจรู้ได้ว่า ในโลกที่มีเทวดาและมนุษย์ มีพระตถาคตที่กล้าหาญยิ่งอยู่มาก ไม่อาจประมาณจำนวนได้ สอง ใครๆไม่อาจได้รู้ว่าพระตถาคตทั้งหลาย มีพลัง เป็นผู้หลุดพ้น มีความฉลาดเช่นไร มีพุทธธรรมเป็นเช่นไร สาม ในอดีตกาล พระตถาคตได้ทรงประพฤติธรรมอยู่ใกล้ๆพระพุทธเจ้าหลายโกฏพระองค์ ธรรมนั้นลึกซึ้งละเอียดสุขุม ใครๆรู้ได้ยากและเห็นได้ยาก สี่ ในขณะที่ทรงประพฤติธรรมอยู่หลายโกฏกัป จนจำไม่ได้ ก็บัดนี้เราตถาคตได้เห็นผลที่มณฑปอันเป็นที่ตรัสรู้ ห้า เราและผู้นำโลกคนอื่นๆ ย่อมรู้ธรรมนั้นว่าเป็นประการใด เป็นอะไร เป็นเช่นไร และมีลักษณะอย่างไร หก ไม่มีใครสามารถแสดงธรรมนั้นได้ จึงไม่มีโวหารแห่งธรรมนั้น บุคคลใดๆ ที่เป็นเช่นนั้น คือสามารถกล่าวธรรมนั้นได้ ก็ไม่มีในโลก เจ็ด เว้นจากพระโพธิสัตว์ทั้งหลายเสียแล้ว ใครจะแสดงธรรมนั้นแก่ผู้ใด ใครจะรู้ธรรมที่แสดงแล้ว และชนเหล่าใดจะเป็นผู้ตั้งมั่นในอธิโมกข์ได้ แปด วิสัยในญาณของพระชินเจ้าทั้งหลาย ย่อมไม่มีในชนทั้งหลาย ผู้เป็นสาวกของพระตถาคต ผู้ปฏิบัติกิจแล้ว ผู้ที่พระสุคตทรงสรรเสริญแล้ว ผู้สิ้นอาสวะแล้ว และผู้ดำรงชีวิตเป็นชาติสุดท้าย เก้า ถ้าโลกธาตุทั้งปวงพึงเต็มไปด้วยชนทั้งหลาย เช่นกับพระสารีบุตร และชนเหล่านั้นมาร่วมคิด เขาเหล่านั้นก็ไม่สามารถรู้ญาณของพระสุคตได้ สิบ ถ้าว่าทิศทั้งสิบพึงเต็มไปด้วยบัณฑิตทั้งหลายอย่างท่าน โลกก็จะเต็มไปด้วยบัณฑิต ผู้เป็นสาวกของเราตถาคตนั่นเอง สิบเอ็ด และเขาเหล่านั้นทั้งหมดพึงมาประชุมกัน พิจารณาญาณของพระสุคต เขาเหล่านั้นทั้งหมดแม้จะประชุมกันแล้ว ก็ไม่อาจรู้พุทธญาณที่ประมาณไม่ได้ของเราตถาคต สิบสอง ทิศทั้งสิบพึงเต็มไปด้วยพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้สิ้นอาสวะ ผู้มีอินทรีย์แก่กล้า ผู้มีร่างกายอยู่ในภพสุดท้ายแล้ว ดุจต้นอ้อหรือต้นไผ่ในป่า สิบสาม ก็แลพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นทั้งหมด พึงมาประชุมกันพิจารณาธรรมอันประเสริฐของเราตถาคต เพียงส่วนเดียวตลอดหลายหมื่นโกฏกัป ติดต่อกันไป ท่านเหล่านั้น ก็ไม่เข้าใจในอรรถแท้จริงของธรรมอันประเสริฐนั้นได้ สิบสี่ พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ผู้อยู่บนยานใหม่ มีกิจอันได้กระทำแล้วในพระพุทธเจ้าหลายโกฏพระองค์ ผู้ทรงกล่าวอรรถพิจารณาดีแล้ว และกล่าวธรรมจำนวนมาก ทิศทั้งสิบควรเต็มไปด้วยพระโพธิสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น สิบห้า หากโลกทั้งปวงพึงเต็มไปด้วยพระโพธิสัตว์ จนไม่มีที่ว่างเหมือนไม้ต้นอ้อและต้นไผ่ในป่า พระโพธิสัตว์เหล่านั้นมาประชุมกันพิจารณาธรรมที่พระสุคตเจ้าทรงเห็นแล้วเป็นนิจการ สิบหก พระโพธิสัตว์ทั้งหลายผู้มีจิตแน่วแน่ไม่คิดเรื่องอื่นด้วยปัญญาอันสุขุม คิดพิจารณาอยู่หลายโกฏกัปจนนับไม่ได้ เหมือนเม็ดทรายในแม่น้ำคงคา แค่คติวิสัยในญาณของพระสุคตย่อมไม่มีแก่พระโพธิสัตว์เหล่านั้น สิบเจ็ด พระโพธิสัตว์จำนวนไม่น้อย ดุจเม็ดทรายในแม่น้ำคงคา ผู้ไม่ถอยกลับและมีจิตแน่วแน่ ไม่คิดเป็นอย่างอื่น พึงคิดพิจารณาญาณของพระสุคต แต่คติวิสัยในญาณของพระสุคตย่อมไม่มีแก่แม้โพธิสัตว์เหล่านั้น สิบแปด ธรรมที่ลึกซึ้งสุขุมอย่างไร เช่นไร พระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งปวง ผู้บริสุทธิ์ปราศจากอาสวะ และเหล่าตถาคต หรือพระชินเจ้าทั้งหลาย ในทิศทั้งสิบในโลกก็ย่อมรู้ได้ สิบเก้า ดูก่อนสารีบุตร พระสุคตตรัสธรรมเหล่าใด ท่านจงเชื่อในธรรมนั้น พระชินเจ้ามหามุนี ผู้มีปกติไม่ตรัสเป็นอย่างอื่น ได้ตรัสเนื้อความประเสริฐสุดมาช้านานแล้ว ยี่สิบ เราตถาคตได้เรียกพระสาวกทั้งหมดที่ปรารถนาจะบรรลุปัจเจกโพธิมา ซึ่งเป็นผู้ที่เราช่วยให้ตั้งอยู่ในนิวรณธรรม และเป็นผู้ที่เราช่วยให้พ้นแล้วจากความทุกข์ตลอดไป ยี่สิบเอ็ด เราตถาคตใช้อุบายโกศลอันประเสริฐของเรากล่าวธรรมหลากหลายวิธีในโลกจนปลดเปลื้องผู้ข้องอยู่ในพันธะทั้งปวง แล้วแสดงญาณทั้งสามให้ปรากฏ ครั้นนั้นแล ในบริษัทที่ประชุมนั้นได้มีพระอรหันต์ขีณาสพมหาสาวกจำนวน หนึ่งพันสองร้อย องค์ ซึ่งมีพระพระอาญาโกณฑัญญะเป็นประมุข ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกาทั้งหลาย ผู้ปฏิบัติในสาวกยานและชนอื่นๆ ผู้ตั้งอยู่ในปัจเจกพุทธญาณ ทั้งหมดนั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า อะไรหนอเป็นเหตุที่ทำให้พระผู้มีพระภาคตรัสสรรเสริญอุบายโกศลของพระตถาคตทั้งหลายเป็นอย่างยิ่ง ตรัสว่าธรรมอันลึกซึ้งนี้อันเราตถาคตได้ตรัสรู้แล้ว และตรัสว่าอันพระสาวกและพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายพึงทราบได้โดยยาก เพราะพระผู้มีพระภาคตรัสความหลุดพ้นอย่างเดียวเท่านั้น แม้เราทั้งหลายได้รับพุทธธรรมก็จะบรรลุพระนิพพาน เราทั้งหลายไม่เข้าใจความหมายพระดำรัสที่พระผู้มีพระภาคตรัสครั้งนี้ ครั้นนั้นแล พระสารีบุตรผู้มีอายุทราบความลังเลใจ ความสงสัยของเหล่าบริษัทสี่นั้น และเข้าใจความปริวิตกที่เกิดขึ้นในจิตของบริษัทเหล่านั้นด้วยจิต แม้ตนเองก็มีความสงสัยในธรรม จึงทูลกับพระผู้มีพระภาคในเวลานั้นว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค อะไรเป็นเหตุ อะไรเป็นปัจจัย ที่ทำให้พระผู้มีพระภาคทรงสรรเสริญอุบายโกศล ญาณทัศนะ และการแสดงธรรมของพระตถาคตทั้งหลายบ่อยๆ นัก และพระผู้มีพระภาคย่อมตรัสเสมอว่าเราได้ตรัสรู้ธรรมอันลึกซึ้ง และธรรมของพระตถาคตเป็นสิ่งที่เข้าใจยากยิ่ง ก็ข้าพระองค์ไม่เคยฟังธรรมบรรยายเช่นนี้ ในที่ใกล้ชิดพระผู้มีพระภาคมาก่อนเลย ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ก็บริษัทสี่เหล่านี้มีความลังเลใจ และสงสัยยิ่งนัก ดังข้าพระองค์จะขอโอกาสพระตถาคตทรงประสงค์สิ่งใดจึงตรัสสรรเสริญธรรมของพระตถาคตซึ่งลึกซึ้งบ่อยๆ ขอพระผู้มีพระภาคโปรดทรงชี้แจง สิ่งเหล่านั้นด้วยเทอญ ก็แลในเวลานั้นท่านสารีบุตรได้กล่าวคาถาเหล่านี้ว่า ทรงโปรดชี้แจงสิ่งเหล่านั้นด้วยเทอญ ก็แลในเวลานั้นท่านสารีบุตรได้กล่าวคาถาเหล่านี้ว่า